กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอรายการ จารึกไว้ณชายแดนใต้
สวัสดีค่ะ จากความต้องการตลาดผู้บริโภคในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่นิยมบริโภคสินค้าแปรรูปจากวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น และสอดคล้องกับวิถีชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องมุสลิมค่ะ ที่เลือกบริโภคอาหารฮาลาลตามหลักการศาสนา ด้วยความต้องการของพี่น้องประชาชน รัฐบาลจึงมีนโยบายขับเคลื่อนโครงการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เป็นเมืองแห่งปูทะเลโลก สร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน ตามกรอบการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้เป็นเมืองแห่งปูโลก และวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ข้างหลังนะคะ เป็นป่าโกงกางตำบลบางปูอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีค่ะ เพียรก็อยู่กับทั้ง 3 ท่านนะคะ ที่มีส่วนร่วมกับโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ ท่านแรกคุณเจ๊สตอปาเจ๊มะ เฮรัญยิกชุมชนท่องเที่ยวบางปูค่ะ ท่านที่ 2 คุณนิมูฮัมหมัดกาแม นิเดหะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลบางปูค่ะ และท่านที่ 3 นะคะ คุณมาเรียมสาและเจ้าหน้าที่ปกครองตำบลบางปูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 3 ท่านแล้วก็ทั้ง 2 ท่านข้างหลังด้วยนะคะ งั้นถามพี่มาเรียมเลยค่ะว่าตำบลบางปูค่ะ มีส่วนในการพัฒนาในเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของหน่วยงานราชการของอำเภอยะหริ่งนะคะ หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นพช.พัฒนาชุมชนก็ได้มีการมาสอนวิชาเปิดร้านกาแฟทำน้ำค่ะคือว่าบริการนักท่องเที่ยวเวลานักท่องเที่ยวมาที่นี่ค่ะ ทีนี้ชุมชนท่องเที่ยวนี้เนื่องจากตอนนี้ได้รับผลกระทบโควิดทำให้ขาดรายได้ในช่วงนี้ ถ้าปกติแล้วจะมีเด็กๆช่วงปิดเทอมเนี่ยจะมาล่องเรือชมป่าโกงกางอะค่ะ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แล้วก็โอกาสที่ว่าจะพัฒนาเนี่ยสูง เพราะว่าชุมชนเรามีแหล่งท่องเที่ยว
อืม
แล้วก็มีอาหารอย่างเช่นอาหารพื้นบ้านใช่เป็นขนมอาเกาะที่ว่าขึ้นชื่อของตำบลบางปู ขนมมาดูกาตรงที่ว่าอยู่หน้าปากซอยอะค่ะ แล้วก็มีน้ำบูดูที่หมู่หนึ่งโต๊ะโสม ก็ทำน้ำบูดู แล้วก็มี ไส้วัวค่ะไส้กรอกนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างที่ว่ามีโอกาสจะพัฒนาอาหารพื้นบ้านของชุมชนได้ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ เห็นว่าที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ตำบลบางปูนอกจากจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก่อนที่จะมีโควิดระบาดค่ะ
ค่ะ
เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวด้วย เขามาจากที่ไหนกันบ้างคะ
นี่ค่ะ
มี
ค่ะ
จากอียิปต์จากอังกฤษ
ค่ะ
อืม
ส่วนมากจะเป็นยุโรปแล้วก็ฝั่ง
มาเล
มาเล
อ๋อ
มาเล
คือจากยุโรปแล้วก็มาเลเลย
ค่ะ
ครับ
เขานิยมมาที่นี่แล้วเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
คือเขาชอบธรรมชาติเรื่องป่าโกงกางคือโกงกางเราเนี่ยมันจะมีไฮไลท์
อืม
ก็จะลักษณะจะเป็นอุโมงค์ระยะทางของอุโมงค์นี่ประมาณ700 เมตรคือนักท่องเที่ยวจะก็จะพอไปเจอตรงนั้นอุโมงค์ก็จะ happy มาก
ค่ะเรียกได้ว่าที่นี่นะคะก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นั่นเองแต่ว่าเห็นมีหนึ่งอย่างก็คือมีการสร้างเสริมอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสัตว์ทะเลด้วยแล้วก็ให้รัฐบาลเข้ามาสนับสนุนอันนี้มีมานานหรือยังคะผู้ใหญ่
จริงๆเนี่ยคือบริบทคนชายทะเลคนตำบลบางปูเราเนี่ยคือพื้นเพนี้ก็จะเป็นชาวประมงส่วนมาก
ค่ะ
60% ก่อนจะเกิดระบาดของโควิดนี้ส่วนมากนี้ชาวบ้านเขาไม่มีงานทำในชุมชน แล้วก็จะหนีออกไปนอกประเทศไปมาฝั่งมาเลเซียไปทำงานไปเป็นลูกจ้างขายแรงงานที่มาเลเซียทางชุมชนเราเนี่ยเขาก็มีแนวคิดลักษณะว่าเราก็มีดีเรื่องธรรมชาติ ก็เลยรวมหัวกันทั้งปราชญ์ชาวบ้านทั้งลุงทั้งอะไรคือมารวมเป็นคณะกรรมการ ก็สร้างเป็นกลุ่มท่องเที่ยวชุมชน
ค่ะ
ก็เลยเปิดเป็นชุมชนท่องเที่ยวตำบลบางปู เพราะว่าเราขายธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ในที่นี้เรื่องการส่งเสริมอาชีพเนี่ย คือหลังจาก พอ ปีหนึ่งที่โควิดโรคระบาดโควิดเข้ามาในประเทศไทยเรานี่ส่วนมากนี่คืออ่าวปัตตานีเราเนี่ยคือเดิมเนี่ยอ่าวปัตตานีนี่เป็นอ่าวที่อุดมสมบูรณ์เรื่อง ปูหอยปลาอะไรทุกอย่างเขามีหมดเพราะว่าคือเหมือนกับทะเลแหวกจากอ่าวไทยมันจะเป็นทะเลแหวก
ค่ะ อืม
คือเวลาเราดูมรสุมอะไรพวกสับน้ำอะไรทุกอย่างก็จะหลบเข้าช่วงมรสุมจะหลบเข้ามาอ่าวปัตตานี
อ๋อ ค่ะ
แต่ทีนี้สภาพปัจจุบันนี้คืออ่าวปัตตานีเรานี่คือลำน้ำก็จะตื้นเขินสมมตินี่ 80% ของฝั่งหมู่3นี่จะเป็นบ่อกุ้งนี่ครึ่งหมู่บ้าน และสภาพปัจจุบันนี้คือจะเป็นบ่อร้าง
ค่ะ
และทีนี้ทางสอบต.ทางหน่วยงานภาครัฐหรือว่ากอรมนนี้ ก็ได้ส่งเสริมเรื่องแนวคิดและก็ร่วมวิจัยกับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ก็จะมีอาจารย์ดร.สุครีหะยีสามี เป็นคนวิจัย
ค่ะ
ว่าเนี่ยบ่อน้ำกุ้งร้างนี่เราจะทำยังไงให้เกิดประโยชน์ทางกำนันก็รวมกลุ่มเยาวชนในชุมชนเขาเอา พันธุ์จากสอบต.ส่งเสริมคือมาปล่อยตั้งแต่ปูขนาดประมาณ 2-3 เซนหรือว่าครึ่งนิ้ว
ค่ะ
แล้วก็มาขุนไว้ประมาณ 3-6 เดือน ยกมาก็ได้ขายประมาณปูนั้นคือขนาดนี้ก็ได้ประมาณ 5-6 ขีด
อืม
และทีนี้การเพาะปูนี่หลายอย่างมันองค์ประกอบหลายอย่างต้องใช้หลักวิชาการปัจจุบันนี้คือทางมอ.ก็ทำวิจัยเพาะอยู่เราก็เป็นเครือข่ายเลี้ยงมอ.เป็นเครือข่ายเพาะ
อืม
คือแม่หลักงานนั้นคือสอบต.
คือเพาะที่มอแล้วเอามาเลี้ยงที่นี่
คือมาเอามาเลี้ยงที่นี่เหมือนผมนี่เลี้ยงปูในคอนโด
อ๋อ ค่ะ
แล้วปูในคอนโดตอนนี้ผมก็มีประมาณ 500-600 ตัว
ด้วยพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีอาหารฮาลาลเป็นจุดเด่น และมีศักยภาพในระดับที่สามารถผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าของห่วงโซ่อาหาร สินค้าเกษตร และสัตว์น้ำที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมการผลิตอาหาร ทั้งในระดับวิสาหกิจชุมชน กลุ่มโอท็อปซึ่งการส่งเสริมเลี้ยงปูทะเลเป็นหนึ่งในหลายอาชีพที่สอบต.เข้ามาส่งเสริม และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นทำให้สามารถพึ่งพาตนเอง สร้างความภาคภูมิใจในการประกอบอาชีพนำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนนั่นเองครับ
ทิศทางในวันข้างหน้าเกษตรของประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติก็ดี แผนแม่บทก็ดี แผนพัฒนาฉบับ 13 นะครับ ทุกหมุดหมายก็ดีที่จะเดินหน้าไปสู่ ในเรื่องของเกษตรสมัยใหม่อยู่ตรงไหนนี่หน้าที่เรา เพราะเมื่อมองลงไปข้างล่างฐานราก ในการเคลื่อนตัว เพราะเกษตรเราถามว่าเราทำอะไรบ้าง ส่วนที่หนึ่งต้องไม่มีเชิงเดี่ยวแล้ว อันนี้เรื่องแรกเลย เพราะเราจะไม่มีรายได้ที่เพียงพอ เราผ่านกับดักไม่ได้ ที่ผ่านมาคำว่ากับดักก็คือจอดอยู่ตรงนี้ทุกครั้ง ก็คือผลิตเท่าไหร่ก็สู้กับต้นทุนไม่ได้ เพราะทุกอย่างก็จะรวมกลุ่ม แปรรูป มีคนทำงานที่นั่นด้วย มีวิชาการมาช่วยเสริม แล้วก็มีพลังต่อรองเอาละครับ ยกตัวอย่างชายฝั่งทะเล เดี๋ยวขยับไปที่ยะริงริมทะเล ตอนนี้เลี้ยงปูทะเลนะครับ ซึ่งก็จะมุ่งให้เป็นครัวโลกให้ได้ตรงนี้ ก็ก่อตัวร่วมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนกบต.ก็เป็นหนึ่งหน่วยงานที่เข้าไปช่วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางสกวเดิม ขอบคุณมหาวิทยาลัย ขอบคุณหน่วยงานเกษตรในพื้นที่ที่ช่วยกัน ชื่อมันเต็มๆนะครับ เรียกว่าการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่ เป็นการพัฒนาอยู่2เรื่องนะครับ 1 ตามศักยภาพพื้นที่ 2 พัฒนาเสริมความมั่นคง ศักยภาพพื้นที่แบ่งเป็น2ระดับ 1 ก็คือระดับฐานราก คือตำบลหมู่บ้านลงไป 290 ตำบลอันดับแรกก่อน3จังหวัด4อำเภอ และในระดับ อนุภูมิภาค 5 จังหวัด เพราะฉะนั้นคำว่าตามศักยภาพพื้นที่ก็คือ สิ่งที่เขามีคืออะไร ความถนัดเขาคืออะไร คนชายฝั่งก็ถึงมีต้นทุนทางธรรมชาติ คือทะเลชายฝั่งนะครับ น้ำกร่อย นะครับ บ่อกุ้งร้าง แล้วก็ต้นทุนทางของมนุษย์ก็คือเขามีความเชี่ยวชาญความชำนาญ เพราะอาชีพทุกอาชีพจะต้องสอดคล้องกับศักยภาพ ของพื้นที่ก็คือทั้ง ต้นทุนธรรมชาติและคน เราก็เข้าไปเติมเต็มต่อยอดขยายผลใช้เทคโนโลยีใช้องค์ความรู้ต่อยอดให้เขานั่นคือแนวทางครับ
แล้วหลังจากเริ่มมีการสนับสนุนการเพาะเลี้ยงแล้วชาวบ้านที่นี่ให้ความสนใจไหมคะกับการที่จะเพาะเลี้ยงปูทะเลเป็นอาชีพค่ะ
ครับก็ด้วยบริบทแต่ละพื้นที่ของตำบลบางปูเราเนี่ยไล่ตั้งแต่หมู่1หมู่2หมู่3คือพื้นที่ที่เหมาะในการเลี้ยงบ่อนี่มันจะมี2แบบคือเลี้ยงปู หนึ่งแบบบ่อดินหรือว่าที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเรื่องบ่อน้ำกุ้งร้าง คือหมู่1กับหมู่3แต่ว่าของผมนี่พื้นที่หมู่2ของบางปู
ค่ะ อืม
คือสภาพพื้นที่นี้มันจะเป็นชุมชนแออัด แต่ที่นี่ของเรานี่ต้องเลี้ยงแบบคอนโดของหมู่ 2เราต้องเลี้ยงแบบคอนโดเพราะว่าคอนโดนี้เขาใช้พื้นที่
อืม
ไม่ต้องเป็นไร่
ค่ะ
แค่ริมรั้วบ้านหรือว่าชายคาบ้านก็เลี้ยงได้
อื
คือลักษณะเลี้ยงคอนโด
ม ค่ะ
ก็ปลูกก็จะมีชั้น2ชั้นวางแล้วก็จะมีตะกร้าแล้วก็ เราก็ทำระบบน้ำวนคือเหมือนปูนี่มันต้องมีหลายอย่างองค์ประกอบหนึ่งเรื่องวิชาการ ค่าในไตค่าอัลคาไลน์แคลเซียมแมกนีเซียมคือ
ค่ะ
ยากกว่าเลี้ยงกุ้งอีก
อืมก็คือเรียกได้ว่าการเลี้ยงปูเนี่ยยากกว่าการเลี้ยงสัตว์น้ำชนิดอื่นใช่ไหมคะ
ครับครับมันยากคือแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราศึกษาค้นคว้าหาความรู้นี่คือมันง่ายอีก
ค่ะ
มันไม่ใช่ยาก
ผู้ใหญ่ก็เหมือนเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องในชุมชนเลยเพราะว่าถ้าเกิดให้เขาเริ่มเองทุกคนอาจจะมองว่ายากไม่ทำดีกว่าแต่ว่าพอผู้ใหญ่เริ่มต้นแล้วแล้วตอนนี้ชาวบ้านเริ่มมีคนตามหรือยังคะ
คือครับครับ มีชาวบ้านก็มาดูมาศึกษาผมว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยคือต่อไปเนี่ยคือในชุมชนเราเนี่ยต้องมีการเลี้ยงปูทั้งหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
คือในเราคิดในอนาคตเพราะว่าตอนนี้คือตัวผมเองเนี่ยผมเลี้ยงประมาณตอนนี้คือประมาณ5 เดือนแล้ว
อืมแล้ว5 เดือนนี้คือขายได้ยังคะ
ขายได้ทุกวันวัน1 โล2 โลหรือว่า3 โลหรือว่าจะขายเป็นปูนิ่มหรือว่าจะขายปูเนื้อปูไข่คือขายได้ทุกวัน
อ๋อ
เพราะว่าผมซื้อเนี่ยผมซื้อจากชาวบ้าน
ค่ะ
คือชาวบ้านคือที่ทำอาชีพประมงอ่ะ เขาไปดักมา ก็ได้มาปูตัว2 ตัว3 ตัวแล้วก็มาขาย ผมจะให้น้องในชุมชนอ่ะคือช่วยรับซื้อแทนผมผมไม่มีเวลา
อืม ค่ะ
แล้วก็ พอเขารับซื้อตอนเย็นผมไปรับอ่ะ
ค่ะ
700-800วันหนึ่ง10 ตัว20 ตัวผมก็เอามาขุน
อ
พอขุนเมื่อืผมก็จดวันที่
ม
ว่าวันนี้เราปล่อยสมมติว่าวันนี้วันที่10เราก็ปล่อย ดูระยะเวลาประมาณ1 อาทิตย์หรือว่า2 อาทิตย์คือปูนี่ต้องลอกคราบ
ค่ะ
คือ มันก็ลอกคราบตามที่เราคิดอ่ะ ตามที่เราคำนวณหลังจากลอกคราบนี่จะให้เนื้อเต็มกี่อาทิตย์ เราก็คำนวณตั้งแต่ลอกคราบเราก็เขียนว่าสมมติว่าวันที่20ลอกคราบไล่ตั้งแต่วันที่20ไปประมาณ10 วันเนื้อเต็มไม่เต็มเราก็ต้องแกะดู
ค่ะได้ฟังผู้ใหญ่เล่าแล้วเราก็อยากจะเห็นปูเป็นๆแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเลี้ยงปูยากแค่ไหนแล้วเขาอยู่ยังไงเพราะว่าตอนนี้ผู้ใหญ่เล่าคือยังนึกภาพไม่ออกนะคะตอนนี้อากาศก็กำลังดีเดี๋ยวเราไปดูปูของผู้ใหญ่กันเลยค่ะ
ผมเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์นะครับผม ที่นี่ก็เป็นแหล่งที่ครั้งแรกนะฮะที่ว่าทดลองปูทะเลนะครับ ปูดำนะครับทดลองจับ ตัวขนาดเท่าเม็ดข้าวสารนะครับ ก็ได้ผลสำเร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ผมอยากจะทำกิจการต่อไปในอนาคตก็คือว่าจะให้นักท่องเที่ยวมาชมที่นี่นะครับ มาชมแบบการหาปู การศึกษาการเลี้ยงปู แล้วก็ ดับปูแล้วก็ให้ นักท่องเที่ยวได้ชมกินที่เหมือนที่เราทำนี้ฮะ
งั้นมาถามท่านเหรัญญิกนะคะว่าหลังจากที่มีการส่งเสริมอาชีพการเพาะเลี้ยงปูทะเลที่นี่แล้วค่ะได้มีการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือว่าการพัฒนาในเรื่องของรายได้ยังไงบ้างคะ
ผมในฐานะที่เป็นเหรัญญิกของชุมชนท่องเที่ยวบางปูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี ก็แน่นอนหลังจากที่นักท่องเที่ยวตอบรับ การท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ ทำให้ มีรายได้แก่ชุมชนท่องเที่ยวแต่กลุ่มเป้าหมายที่ได้ที่มีรายได้ มากที่สุดก็คือชาวบ้าน คือการท่องเที่ยวเนี่ยคือเรามีวัตถุประสงค์เพื่อให้ชุมชนมีรายได้ คือตอนแรกทางชุมชนมีเรือบริการ2ลำเองนะที่เปิดใหม่ๆนะ ถึงปัจจุบันนี้หลังจากการท่องเที่ยวเกิดนะ มีผู้ให้การตอบรับมากขึ้นทำให้ชาวบ้านยอมลงทุนซื้อเรือ 4-5 หมื่นเพื่อมาบริการนำเที่ยวณปัจจุบันนี้มีทั้งหมด15ลำประชาชนเห็นว่าการท่องเที่ยวมีความก้าวหน้านะ ทั้งคนในพื้นที่นอกพื้นที่ในประเทศและก็ต่างประเทศมันครับแม้แต่คนในประเทศนี้ไม่ใช่มาเที่ยวอย่างเดียวฮะมารับประทานอาหารพื้นถิ่นที่นี่ แล้วก็มาพักที่โฮมสเตย์ที่นี่ครับอย่างยกตัวอย่าง
อืม
นักท่องเที่ยวจาก เกาหลีใต้ มาทั้งหมด15ท่านครับ มาทานอาหารมาล่องเรือแล้วก็มาทานอาหารแล้วก็มาพักโฮมสเตย์ที่นี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวจากเยอรมัน2ท่าน มาพักมาล่องเรือแล้วก็ทานอาหารแล้วก็มาพักที่โฮมสเตย์ แล้วก็จากฮ่องกง สุภาพสตรีนะฮ่องกงนะมาพักโฮมสเตย์ที่นี่ บริการเรามีบริการครับตั้งแต่คือครบวงจรนะ มีล่องเรือแล้วก็ทำประทานอาหารแล้วก็พักโฮมสเตย์ ได้รับจากการท่องเที่ยวเนี่ยเรามีการประชุม เป็นไตรมาส3 เดือนก็ประชุมครั้งหนึ่งแล้วก็ชี้แจงรายได้ของการท่องเที่ยว จริงๆแต่ละเดือนเนี่ยเงินสะพัดในเนี่ยเป็นแสนครับ ก่อนที่โควิดนะ เดือนแต่ละเดือนนะนักเรียนจะมาเป็นกลุ่มเลยกลุ่มโรงเรียนนะ มาเป็นกลุ่มแล้วต้องใช้เรือทั้งหมด10 กว่าลำ20 ลำก็มีครับ มาบริการนักเรียน ทีนี้รายได้จากชาวบ้านนะฮะเมื่อเรือเราจะหักกับเข้ากลุ่มบ้างฮะส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่เยอะนะ เข้ากลุ่มนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อบริการ การประชุมแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในชุมชนนะแล้วก็บริการแก่ผู้ดูแลทำความสะอาด ทุกครั้งที่มีการ อะไรการประชุมเราจะมีการชี้แจงการเงินทุกครั้งเพื่อความโปร่งใสของการบริหารการเงินครับ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยปัญหาคือที่รายได้คือชาวบ้านนั่นแหละมีความสุขครับได้จากนักท่องเที่ยวมา ทีนี้รายได้จะมี3ทางครับ1เราได้จากการบริการล่องเรือ2รายได้จากชาวบ้านมาขายสินค้าที่นี่แล้วก็ชาวบ้านให้หนุนเข้ากลุ่ม ว่าร้านละ20 บาทคือ <laughs> เข้ากลุ่มแล้วก็ทางที่3ก็คือทางชุมชนมีสินค้าอะไรผลิตภัณฑ์ของชุมชนอย่างเช่น อะไรกระเป๋า handmade ของชำร่วย ของกุญแจนะ อะไรก็ผ้ามัดย้อมนะที่ทางที่นี่ทางชุมชนก็ทำเอง แล้วก็อีกหลายหลายอย่างพวกขนมเราซื้อขนมจากแม่บ้านนี่ก็เป็นของชุมชนท่องเที่ยวแล้วก็มาบริการนะขายแก่ผู้นักท่องเที่ยวนี่คือรายได้3ทางนี้เข้ากลุ่มของท่องเที่ยว ทำให้ทางท่องเที่ยวนี้เติบโตในปัจจุบันนะจนถึงช่วงโควิด <laughs> ก็เลย
ค่ะ
นี่แหละคือการรายได้ของชุมชนครับ
ตำบลบางปูค่ะ ก็จะเป็นที่รู้จักในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นสินค้าฮาลาลที่ส่งออกไปยังพื้นที่ ค่ะ ก็จะเป็นส่วนมากก็ของหมู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นบูดูกำนันนะคะ เป็นที่รู้จักแล้วก็จะเป็นสินค้าฮาลาลที่ มีคุณภาพแล้วก็ผ่าน นะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะนำไปเป็นของฝากได้ค่ะ
ทั้งนี้การขับเคลื่อนจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นเมืองแห่งปูทะเลโลกที่แสดงถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของคนไทยในพื้นที่ที่สอบต.ส่งเสริมในขณะนี้ทั้งการฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่นการผลิตแปรรูปการจำหน่ายการตลาดและสร้างชื่อของดีชายแดนใต้เพื่อสร้างโอกาสต่อยอดไปสู่การท่องเที่ยวฮาลาลซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมผสมผสานไปกับการลิ้มรสอาหารฮาลาลพื้นถิ่นรวมถึงดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มากขึ้นนั่นเองครับ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีก2ท่านค่ะที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนชุมชนท่องเที่ยวบางปูนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมแวอูเซงฮะยีสอเฮาะ กรรมการชุมชนท่องเที่ยวบางปู
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ
ค่ะอีกท่านค่ะ
นางสาวจิมัสนะฮายิกาค่ะบริษัทอาสาหมู่2ตำบลบางปูค่ะ
ถามทางบัณฑิตอาสานะคะว่าในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาค่ะได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็เรื่องของอาชีพรายได้ของคนในชุมชนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะหลักๆเลยนะคะคือชาวบ้านของเรานะคะได้รับผลกระทบมากค่ะคือชาวบ้านที่ทำงานจากต่างประเทศนะคะก็คือกลับมาอยู่ในหมู่บ้านคือกลับมาก็คือว่างงานค่ะผลกระทบก็คือนักท่องเที่ยวเราก็คือขาดไม่มีนักท่องเที่ยวลงมาเลย ตรงนี้คือเรือเราก็ออกไม่ได้รายได้ตรงนี้ก็ขาดไปค่ะ จากการสำรวจชาวบ้านเขาอยากได้ทำงานอะไรเขาก็อยากทำขนมขายไม่ก็ ทำงานออนไลน์ค่ะเขาว่าสั่งอาหารออนไลน์อะไรแบบนี้ค่ะทำส่ง ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาก็ทำกัน 2-3 เจ้าค่ะโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็ว่าวันนี้มีเมนูอะไรเขาก็ทำส่งให้ลูกค้าค่ะ
จากที่เคยมีอาชีพหลักจากการท่องเที่ยวรายได้จากนักท่องเที่ยวที่จะดูแลนักท่องเที่ยวในการบริการต่างๆก็เปลี่ยนมาเป็นการสร้างอาชีพการทำขนมทำอาหารต่างๆแทนซึ่งอาหารที่ทำก็จะมาตรฐานของฮาลาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฮาลาล 100% แล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็มีการจำหน่ายทางอินเทอร์เน็ตด้วยทางออนไลน์ด้วย ค่ะแล้วจากที่รัฐบาลค่ะได้มาสนับสนุนกิจกรรมเหล่านี้ค่ะชาวบ้านรู้สึกยังไงบ้างคะ
รัฐบาลช่วย ส่งเสริมสนับสนุนเกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงนี่ครับแล้วก็ เราก็ทำการเลี้ยงมาก็เป็นที่ ชมชอบของ ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ได้ผลดี เราก็ทำเป็นกลุ่ม20กว่าคนมีรายได้ดีครับแต่ว่าที่เราเลิกอยู่ตอนนี้ก็ หมายถึงว่า มันขาดพันธุ์นะพันธุ์ปูมันขาด แต่ความจริงอะไรได้ดีทำให้ชาวบ้านเนี่ยชอบ
มาที่ชุมชนท่องเที่ยวบางปูก็ได้มาชมความสวยของบางปูด้วยแล้วก็ได้มาทานปูอร่อยๆวันนี้ต้องขอบพระคุณแขกรับเชิญทุกท่านที่มาร่วมสนทนาในรายการของเรานะคะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง www.isoc5.net พบกันได้ในรายการจารึกไว้ณชายแดนใต้ ช่วงข่าวภาคค่ำระหว่างเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 วันนี้เราทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ